สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม Be Bright Tarot นะคะ วันนี้นะคะมิวก็ได้มาทำคลิป Pick a Deck นะคะ จากหัวข้อที่ว่า เข้ามาส่องเราในสื่อโซเชียลบ้างไหมนะคะ ค่ะหัวข้อนี้นะคะก็มีเพื่อนๆท่านหนึ่งนะคะได้ส่ง คอมเมนต์มานะคะ ว่าขอให้มิวนั้นได้ทำหัวข้อนี้นะคะมิวก็ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับหัวข้อที่เพื่อนๆส่งมาให้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะที่อยากให้มิวมาเปิดไพ่ ดูหัวข้อเรื่องอะไรนะคะก็สามารถ ส่งมาให้มิวได้นะคะ และมิวก็จะทยอยทำให้นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะผลการทำนายก็เป็นเช่นเคยนะคะก็คือ เป็นการทำนายแบบ general reading นะคะเป็นผลการทำนายโดยรวมอาจมีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงกับใครเลยนะคะมิวก็ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะไม่อินกับผลการทำนายจนมากเกินไปนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับมิวก็สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยกับมิวได้นะคะมิวได้ทิ้ง ID Line และรายละเอียดไว้ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะคะ ค่ะและมิวก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะกับทุกๆการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่คอยเป็นกำลังใจให้กับมิวนะคะ และคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะที่ส่งกันมาตลอดเลยนะคะมิวขอบคุณมากๆจริงๆเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเข้าหัวข้อในวันนี้กันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะมิวขอให้เพื่อนๆนะคะหลับตาลงนะคะนึกถึงเขาคนนั้นนะคะและตั้งคำถามภายในใจว่าเขาคนนั้นมาส่องเรา ผ่านสื่อโซเชียลบ้างไหมนะคะ ค่ะและลืมตาขึ้นมามาทำการเลือกกองไพ่กันเลยค่ะ deck ที่1จะเป็นน้องหมีสีเขียว deck ที่2จะเป็นน้องหมีสีฟ้าและ deck ที่3จะเป็นน้องหมีสีชมพูนะคะ ชอบน้องหมีสีอะไรนะคะก็เลือกน้องหมีสีนั้นนะคะหรือชอบลายไพ่แบบไหนนะคะก็เลือกกันได้เลยค่ะ ค่ะถ้าเพื่อนๆเลือกกันได้แล้วนะคะเราจะมาเริ่มต้นการทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะกับเพื่อนๆ deck ที่1นะคะ กับท่านที่เลือกน้องหมีสีเขียวนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า เขาคนนั้นมาส่องคุณผ่านสื่อโซเชียลบ้างไหมนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะมีจะขอดูก่อนว่าพลังงานของเขาตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะเขาทำอะไรอยู่นะคะ สามเหรียญนะคะ เขาคนนั้นทำอะไรอยู่คะเขาเป็นอย่างไรบ้าง Tower นะคะ ห้าเหรียญนะคะ 7เหรียญค่ะ7เหรียญนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเขาคนนั้นทำอะไรอยู่นะคะ มิวรู้สึกว่าเขานั้นถูกเรียกตัวกระทันหันหรือเปล่านะคะ Tower นะคะ เหมือนว่าต้องไปประชุมหรือว่าสัมมนาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ค่ะและช่วงนี้นะคะเขา เหมือนมีเรื่องการเงินที่ไม่ค่อยดีนะคะ การเงินของเขานั้นรู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ และเขานั้นได้กำลังมองหานะคะ การงานที่จะสร้างรายได้เพิ่มนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูต่อว่านะคะแล้วเขาคนนั้นนะคะ มาส่องเพื่อนๆบ้างไหมนะคะเขามาส่องคุณหรือเปล่านะคะ เขาคนนั้นนะคะมาส่องคุณไหมนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ สเตรนค่ะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ เขาส่องคุณไหมคะเขาส่องไหม มาแล้วนะคะ ราชาถือดาบนะคะเขาส่องคุณบ้างไหมนะคะช่วงนี้นะคะ คราวนั้นนะคะมีเวลา ส่องคุณบ้างนะคะแต่ว่าส่องไม่บ่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะ เขาได้มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะอาจจะมี งานหรือว่ารายได้เสริมอะไรนะคะที่ว่าเข้ามานะคะ เขาเองนั้นเหมือน ถูกควบคุมไปด้วยเรื่องการงานนะคะ นี่นะคะ อัศวินถือไม้เท้านี่เขามีงานเยอะมากเลยนะคะช่วงนี้นะคะ เขามีเวลาส่องคุณนั้นเขาก็ส่องบ้างนะคะไม่ใช่ไม่ส่องเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เขาก็ส่องคุณบ้างนะคะแต่ว่าที่ส่องบ้างก็เพราะว่าเขามีงานเข้ามาเยอะมากเลยนะคะเรื่องงานนั้นคอยควบคุมเขาทุกอย่างเลยนะคะจากคนที่ว่า เล่น สื่อออนไลน์บ่อยๆนะคะช่วงนี้เขาก็เหมือนว่า เล่นน้อยลงนะคะการที่ว่าจะมาส่องคุณผ่านสื่อโซเชียลนั้นมันก็เลย ทำได้น้อยนะคะ ค่ะ ในเมื่อเขาส่องคุณแล้วนะคะเขารู้สึกอย่างไรนะคะ เมื่อเขาส่องคุณนะคะ ราชาถือไม้เท้านะคะ เขาส่องแล้วรู้สึกอย่างไรคะ Temperance ค่ะ Temperance นะคะ The Lover นะคะ ว้าว ค่ะและอีกหนึ่งใบนะคะเขาส่องแล้วเขารู้สึกอย่างไรนะคะ สี่ถ้วยนะคะ ค่ะ ความที่เขาไม่ค่อยได้มีเวลานะคะเขาทำงานเยอะมากๆเลยนะคะ มันทำให้เขาไม่ค่อยมีเวลาส่องคุณ นะคะผ่านสื่อโซเชียลต่างๆนะคะไม่ค่อยมีเวลาเล่น ออนไลน์นะคะเขาโลกออนไลน์นั้นเขาไม่ค่อยมีนะคะ เมื่อเวลาเขาส่องคุณนะคะมันทำให้เขารู้สึกว่าคุณนั้น เปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะคุณสวยขึ้นหล่อขึ้นนะคะ อ๋อขออภัยค่ะ หล่อขึ้นนะคะทั้งสวยทั้งหล่อขึ้นนะคะมีอะไรที่ดีๆเกิดขึ้น กับตัวคุณเองนะคะอาจจะเป็นรูปร่างที่ดีขึ้นหน้าตาที่ดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ และเขาก็รู้สึกเหมือนคนที่ตกหลุมรักคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะเขารู้สึกเหมือนเขารักคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะพอเห็นคุณในโลกออนไลน์แล้วรู้สึกอุ้ยสวยจังเลยหล่อจังเลยทำไมดูดีอย่างนี้นะคะ ค่ะแล้วการที่ว่าคุณนั้น ดูดีมีความสุขนะคะเหมือนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนั้นนะคะ แต่ตัวเขาเองนั้นรู้สึกยังไงคะเขารู้สึกเบื่อหน่ายค่ะเซ็งค่ะ ความเซ็งของเขานั่นคือว่าทำไมเขาไม่ได้ไปอยู่เป็นส่วนหนึ่งของคุณณตรงนั้นนะคะก็คือว่าประมาณว่าคุณอาจจะไปเที่ยวกับเพื่อนหรือว่าไป ทานข้าวนะคะ ไปสถานที่ต่างๆนะคะแล้วทำไมตรงนั้นถึงไม่มีเขาอยู่ด้วยนะคะความเซ็งความเบื่อหน่ายของเขามันเป็นอย่างนี้นะคะคือว่าเขาอยากไปด้วยอะค่ะ ค่ะจากหัวข้อนะคะเขาส่องคุณไหมนะคะเขาส่องคุณนะคะแต่การส่องของเขานั้นจะ มีการ เข้ามาดูบ้างนะคะ แต่ทำได้ไม่บ่อยเพราะว่าเขานั้นมีงานเยอะนะคะเมื่อเขาส่องคุณแล้วนะคะเขารู้สึกเหมือนคนตกหลุมรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะว่าคุณนั้นเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะทั้ง รูปร่างหน้าตาหรือบริบทอะไรต่างๆนะคะมันช่างดูดีเหลือเกินนะคะแล้วเขาก็ตกหลุมรักคุณนะคะ ค่ะพอส่องไปแล้วเขาก็รู้สึกว่า เซ็งนะคะเขาเบื่อจังเลยทำไมเขาไม่ได้ไปอยู่ตรงจุดนั้นกับคุณด้วยนะคะ ค่ะการทำนายนะคะผลการทำนายก็จะมีประมาณนี้นะคะ มิวเองนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะขอให้คุณได้พบกับความรักที่ดีความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันนะคะ ค่ะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยนะคะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่2น้องหมีสีฟ้านะคะ เขาคนนั้นนะคะมาส่องคุณผ่านสื่อโซเชียลบ้างไหมนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะมิวต้องขอดูพลังงานของเขาก่อนนะคะว่า ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะเขาทำอะไรอยู่นะคะ Strength ค่ะ เขาทำอย่างไรอยู่คะ The Magician นะคะ คนนี้ก็ดูท่าทางยุ่งเหลือเกินนะคะ เหมือนเด็กที่หนึ่งเลย ราชินีถือเหรียญ เขาเป็นอย่างไรคะช่วงนี้นะคะ ราชาถือไม้เท้านะคะ ช่วงนี้นะคะเขาคนนั้น มีรู้สึกว่าเขานั้นได้มี หน้าที่การงานเป็นระดับหัวหน้าหรือเปล่านะคะเขาได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเปล่านะคะเขามี คนในปกครองเยอะนะคะปกครองเยอะนะคะและมันทำให้เขานั้น รู้สึกว่าต้องทำหน้าที่อะไรหลายๆอย่างนะคะเขายุ่งมากๆเลยนะคะตอนนี้นะคะ ค่ะเขาคนนั้นเองนะคะ เหมือนกำลังมีการเงินที่ดีขึ้นนะคะ ราชินีถือเหรียญบอกว่าเขานั้นมีการเงินที่ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าเขาเองนั้นไม่ค่อยมีเวลานะคะเขายุ่งๆนะคะเขาต้องดูแลลูกน้องนะคะ และเขาต้องทำงานอะไรหลายๆอย่างนะคะเพราะเขาเป็นหัวหน้างานหรือเปล่านะคะ ค่ะ ยังมีจะมาดูต่อว่านะคะ และเขาส่องคุณไหมคะ สามถ้วยนะคะ เขาส่องคุณไหมคะ จัดเม้นนะคะ ส่องคุณหรือเปล่านะคะ Temperance ค่ะ เขาส่องคุณบ้างไหม 10 ดาบนะคะ จากหน้าไพ่นะคะ เขาส่องคุณบ้างไหมมิวคิดว่าเขา ไม่ได้ส่องคุณนะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเขาเองนั้นเป็นคนที่เปิดเผยอยู่แล้วนะคะถ้าเขาทำอะไรเขาจะไม่ส่องนะคะ ค่ะและเขาช่วงนี้นะคะเขามีงานที่ยุ่งมากนะคะอาจจะมีการ ออกไปเลี้ยงดูนะคะ หรือว่าไปดู คล้ายๆการสัมมนาค่ะ สัมมนาหรือว่ารับรองลูกค้านะคะประมาณนี้นะคะ เขาเองไม่ได้ส่องคุณนะคะและชีวิตของเขานั้นมันมีการขออภัยค่ะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นไปในทางที่ดีนะคะ แต่ว่าด้วยการงานของเขาที่มันยุ่งนะคะเยอะมากๆเลยนะคะช่วงนี้ มิวคิดว่าเขานั้น น่าจะ รู้สึกไม่ค่อยดีนะคะอาจจะไม่สบายก็ได้นะคะ ค่ะถามว่าเขาส่องคุณไหมเขาไม่ได้ส่องนะคะเขาไม่มีเวลาที่จะส่องคุณเลยนะคะ ค่ะยังมีจะมาดูต่อว่านะคะ แล้วถ้าเขาไม่ได้ส่องคุณเนี่ย แล้วเขาอยากจะรู้เรื่องราวของคุณหรือเปล่านะคะ เขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เจ็ดดาบนะคะ เขาจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ เมื่อเขาไม่ได้ส่องคุณนะคะ The Star ขออภัยค่ะ The Star ค่ะ โอ้วันนี้พูดรัวจัง <laughs> The Star ค่ะ เขาจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ หกถ้วยนะคะ ราชินีถือดาบนะคะ เขาจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ เขามีงานเยอะมากเลยนะคะ เขาไม่ได้ส่องคุณนะคะ แต่จากหน้าไพ่แล้วนะคะ เขาคนนั้นนะคะ เมื่อไม่ใช่ช่วงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ความที่แบบว่าเขานะคะ เขาคนนั้นจะมาแอบส่องคุณแน่นอนเลยนะคะ แต่ไม่ใช่ช่วงนี้นะคะ นี่นะคะ ต้องมาแอบส่องคุณแน่นอน เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเขานั้นคิดถึงคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณและเขาก็มีความหวังว่า การที่ได้มาส่องคุณนะคะ เขาจะได้เห็นเรื่องราวที่ดีๆของคุณนะคะ เพราะคุณเองนั้นเป็นเดอะสตาร์ของเขานะคะ เป็นหนึ่งในดวงใจของเขานะคะ เพียงแต่ว่าช่วงนี้เขาไม่มีเวลาจริงๆนะคะ เขาไม่ได้เข้ามาส่องคุณ เขาไม่ได้มีเวลาที่จะส่องคุณหรือว่าจะมาเข้าโลกออนไลน์เลยนะคะ ค่ะ แต่ว่านะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปจากนี้นะคะ เมื่อเขามีเวลาว่างนะคะ เขาจะเข้ามาแอบส่องคุณแน่นอนค่ะ ถ้าเขาไม่แอบส่องคุณนี่เขาจะมาแอบมองคุณอยู่ไกลๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาทนความคิดถึงคุณไม่ไหวนะคะ ค่ะ แต่ถ้าเขามาไม่ได้นะคะ เขาถึงจะส่องคุณนะคะ ค่ะ เพราะเขาคนนั้นนั้นเป็นคนที่เปิดเผยนะคะ การที่ว่า จะมาส่องชีวิตใครคนใดคนหนึ่งนั้นเขาไม่ทำนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นบุคลิกของเขาอยู่แล้วด้วยนะคะ อุปนิสัยของเขาคือเขาไม่ชอบส่องนะคะ ไม่ชอบเข้าโลกออนไลน์นะคะ ถ้าเขาจะส่องนั้น เขาจะมาแอบดูคุณจะมากกว่านะคะ นี่นะคะ ค่ะ เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าคุณนั้นนะคะเป็น คนที่เขาคิดถึงนะคะเขาจะทนความคิดถึงคุณไม่ไหวนะคะ เขาจะมาหาคุณหรือว่าเขามาไม่ได้เขาติดภารกิจจริงๆนะคะเขาถึงจะมาแอบดูคุณผ่านสื่อออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะผลการทำนายก็มีประมาณว่านะคะช่วงนี้นะคะเขางานเยอะมากนะคะเขาไม่มีเวลาส่องคุณนะคะ แต่เมื่อผ่านไปสักระยะหนึ่งนะคะเขาจะทนความคิดถึงคุณไม่ไหวแล้วเขาจะมาส่องคุณนะคะ แต่ว่ามีว่าเขาไม่น่าจะมาส่องเท่าไหร่นะคะ เขาน่าจะมาหาคุณนะคะและมาแอบดูคุณอยู่ห่างๆมากกว่านะคะ ค่ะผลการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะ มิวก็ขอเป็นกำลังใจนะคะขอให้คุณได้พบกับความรักที่ดีความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันนะคะ วันนี้นะคะมิวขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่3น้องหมีสีชมพูนะคะ เขาส่องคุณผ่านสื่อโซเชียลบ้างไหมนะคะ ค่ะเขาคนนั้นที่คุณถามถึงนั้นเขาส่องคุณบ้างไหมนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะมิวจะขอดูก่อนว่าพลังงานของเขาตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะเขาทำอะไรอยู่นะคะ ดูพลังงานของเขาก่อนนะคะ พลังงานของเขาคนนั้นนะคะตอนนี้เขาทำอะไรอยู่คะเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ เขาเป็นอะไรคะเขาทำอะไรอยู่เขาเป็นอย่างไรบ้าง อัศวินถือเหรียญ The Star นะคะ 6ถ้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะมิวมีความรู้สึกว่า เขาคนนั้นนะคะที่คุณถามถึงกำลังคิดถึงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าเขาคิดถึงใครนะคะคนที่เป็น The Star นะคะเป็นดาวในดวงใจของเขานะคะจะใช่คุณหรือเปล่านะคะ เขากำลังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมานะคะ ถ้าคุณกับเขานั้นได้เป็นแฟนเก่ากันนะคะ เขาก็จะคิดเรื่องราวที่ผ่านมานะคะหรือว่า อาจจะเป็นความรักที่มีอายุแตกต่างกันก็ได้นะคะแต่ในที่นี้นะคะเหมือนว่าเขากำลัง คิดถึงคนรักเก่านะคะหรือว่าคนรักที่ว่ามีอายุแตกต่างจากเขานะคะ เขาคิดถึงมากๆเลยนะคะคิดถึงดาวในดวงใจของเขานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูต่อว่าแล้วเขาคนนั้นนะคะ ได้ส่องคุณบ้างไหมนะคะ เขาส่องคุณบ้างไหมนะคะเขาส่องคุณหรือเปล่า 9เหรียญนะคะ เขาส่องคุณไหมคะ The Hierophant นะคะ เขาส่องคุณไหมคะ เขาส่องคุณบ้างไหม สี่เหรียญนะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ ราชาถือดาบนะคะ ถามว่าเขาส่องคุณบ้างไหมนะคะ จากหน้าไพ่แล้วนะคะ ราชาถือดาบนะคะ มันบอกออกมาบอกว่าเขาส่องคุณนะคะ เขาส่องคุณนะคะเขาส่องคุณ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเขานั้นนะคะ ช่วงนี้นะคะเขาไม่มีใครนะคะ เขาไม่มีใครเขาถึงได้มาส่องคุณนะคะตอนนี้เขาเหมือนอยู่ในโลกส่วนตัวนะคะแต่เขาคนนั้นนะคะ ถ้าเขาเป็นแฟนกับคุณนะคะเขาก็ไม่มีคนอื่นนะคะเขายังซื่อตรงต่อคุณอยู่นะคะ เขาจะไม่มีการนอกใจคุณแน่นอนนะคะถ้าคนที่เขาคิดถึงนั้นนะคะคือคุณนะคะ เป็นคนรักต่างวัยกันนะคะหรือว่าเป็นคนรักเก่ากันมาก่อนนะคะ เขาคนนั้นนะคะจากหน้าไพ่ด้านบนแล้วเขากำลังคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ มีมารู้คำตอบตอนนี้เองนะคะคือว่าเขานั้นส่องคุณนะคะ เขาส่องคุณเขาคิดถึงคุณนะคะเขาคิดถึงความรักครั้งเก่าของเขา คิดถึงคนรักต่างวัยของเขาอยู่นะคะว้าว ตอนแรกมิวคิดว่าเขาจะนึกถึงใครนะคะคิดถึงใครอยู่นะคะความคิดถึง ขึ้นมาหมดเลยนะคะนี่นะคะมีแต่ไพ่ความคิดถึง เขาคิดถึงคุณนะคะและเขาส่องคุณไหมเขาส่องคุณนะคะ เขาส่องคุณด้วยเพราะว่าเขานั้นไม่มีใครนะคะ เขาเลยนึกถึงคุณนะคะ อันนี้เป็น แนวทางที่ดีนะคะก็คือว่า เขาไม่ได้มีคนอื่นนะคะเขาทำตัวอยู่ใน กฎของศีลธรรมนะคะถ้าเขาเป็นแฟนกันกับคุณอยู่แล้วนะคะ เขาก็ไม่ได้นอกใจไปจากคุณนะคะตอนนี้นะคะเขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะคิดถึง คุณนะคะคนที่เป็นสมบัติของเขานะคะเป็นคนของเขาเป็นแฟนของเขาอะไรประมาณนี้นะคะค่ะ เมื่อเขาส่องคุณแล้วนะคะเขารู้สึกอย่างไรคะ ในความคิดถึงของเขานะคะเขาส่องคุณแล้วเขาก็คิดถึงคุณนั้น เขาจะทำอย่างไรดีกว่านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าแล้วเขาจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ เดทค่ะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะมีเดทขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายกันก่อนนะคะ สเตรนค่ะ เด็กถือดาบนะคะ 10 เหรียญนะคะ เขาคนนั้นนะคะมิวคิดว่า เขาคนนั้นความที่เขาคิดถึงคุณนะคะเขาส่องคุณนะคะแล้วเขาจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ เรื่องราวของเขานั้นนะคะปัญหาต่างๆนะคะของเขามันได้จบลงแล้วนะคะณเวลานี้นะคะ ถ้าเขามีเรื่องราวอะไรหรือว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับเขานะคะมันได้จบแล้ว นะคะเดี๋ยวนี้ก็คือว่ามันจบปัญหาทุกอย่างแล้วนะคะแสงอาทิตย์รออยู่ข้างหน้านะคะ เขาคนนั้นนะคะก็จะมาหาคุณนะคะมาหาคนที่เข้าใจเขาทุกอย่างนะคะ นี่นะคะเขาจะรีบมาด้วยนะคะเขาจะไม่สนใจนะคะอาจจะมีแบบว่า สถานการณ์โควิดนี่มันอาจจะ ห้ามเดินทาง ข้ามอำเภอข้ามจังหวัดหรือว่าข้ามหมู่บ้านนะคะอาจจะมีล็อกดาวน์แต่เขาจะมานะคะ เขาจะมาหาคุณนะคะและมาขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าคุณกับเขานั้นมีเรื่องทะเลาะกันไปนะคะหรือเลิกลากันไปนะคะเป็นคนรักเก่าเขาก็จะมาขอคืนดีกับคุณนะคะมาขอ โอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ถ้าคุณนั้น ไม่ได้เป็นแฟนเก่ากันนะคะแต่ว่าเพียงแต่อยู่ ห่างไกลกันนะคะหรือว่าไม่ได้เจอกันนะคะณเวลานี้นะคะ เขานั่นก็จะมี ของขวัญหรืออะไรมาให้คุณก็ได้นะคะอาจจะมา support คุณนะคะพาคุณไปทานข้าวนะคะ หรือว่า พาคุณไปซื้อของใช้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ค่ะสรุปแล้วนะคะ ผลการทำนายก็ออกมาบอกว่าเขาส่องคุณนะคะ เขาส่องคุณเพราะเขาคิดถึงคุณนะคะและสิ่งที่เขาจะทำต่อไปก็คือว่าเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นนะคะปัญหาต่างๆมันจบลงแล้วนะคะเขาจะมาหาคุณนะคะ ในกรณีที่คุณเป็นแฟนเก่ากันเขาก็จะมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งนะคะเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณแต่ถ้าคุณ อันนี้กรณีที่สองนะคะถ้าคุณนั้น ไม่ได้เป็นแฟนเก่ากันนะคะเขานั้นก็จะมา support คุณนะคะ จะมาช่วยเหลือเรื่องการเงินการทองกับคุณนะคะ ค่ะผลการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะมิวก็ขอเป็นกำลังใจนะคะขอให้คุณได้พบกันในเร็ววันนะคะและขอให้คุณได้มีความรักที่ดีความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันนะคะวันนี้มิวขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย